ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ อันก่อนจะไปเบิงของวันที่ยี่สิบเจ็ด เบิงของมือว่านก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มือว่านนี่เนาะค่ะ แอดว่างเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสี่เนาะค่ะพี่น้อง ศูนย์บ่มาเลยแต่น้อยแหลกใครอยู่ค่ะเฮาไปจัดได้อยู่ฮอด อ่าน้อยวี่เนาะค่ะไปเข้าตัวเน้นให้อยู่เนาะก็สำหรับพี่น้องผู้ที่ บ่บ่ท้อถอยเนาะค่ะ ไปได้ วี ไอ พี ไปลึกมากเนาะค่ะกะกะยังดีพี่น้องที่เฮาอ่าไปทันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังยังยังดีอยู่ที่ว่าเฮาตามไปทัน กะ อ่า เอาไม้มือนี้นะคะเอาไม้มือนี้เด้อพี่น้องเอาไม้มือนี้นะคะ เพราะว่า อ่า แนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามือนี้แนวทางของมือนี้แอดว่าน่าจะมีให้เห็นนะคะ น่าจะมีให้เห็น อ่ากับอ่า อ่าตัวตัวเด่นที่แอดว่างเนาะค่ะ เด่นที่แอดว่าง น่าจะมีให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เมื่อวานนี้ของแอดได้อยู่ที่ วี ไอ พี ค่ะพี่น้อง เบิ่งของน้องตาก่อนเซียนสารคามเพิ่นก็อยากลงอยู่ค่ะแต่ว่าต้องเบรกอะค่ะพี่น้องนะคะเบรกไว้สักก่อน แต่ว่ารัฐบาลไทยแอดลงให้อยู่เนาะค่ะ รัฐบาลไทยแอดลงให้แล้ว ก็ ขอให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทย นะคะ ของเซียนสารคามงามอยู่พี่น้องแอดเบิ่งแล้วหมู่หลังจากที่แอดลงแนวทางไปแล้วเนาะ แอดมานั่งเบิ่งอยู่ว่าเออตัวเลขชนหลายแล้วก็ สวยงามพอสมควรนะคะ สวยงามพอสมควร เพราะว่าเลขมันบ่หนีซุ่มนี่ดอกค่ะพี่น้อง นะคะห้าเจ็ดเก้านี่นะคะ อ่า เด่นซีบัดนี้ชนกันหลายมากกระแสออกมาเพิ่นก็ว่า ดับว่านู่นว่านี่เนาะเฮาก็อดอ่า อาเซียนใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นแตะเก่าเพิ่นก็ดับอยู่เฮาก็อดใจน้อยใจหายบ่ได้บ่แม่นใจน้อยพี่น้อง นะคะ แต่เฮาก็ต้องศรัทธาเชื่อมั่นในสูตรของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอให้มานะคะก็เคยพาดับมาแล้วนะคะพี่น้องเฮาเคยพาดับอ่าตอนเลขออกเจ็ดสามบนรางพี่น้องจำได้บ่รัฐบาลไทย นะคะเจ็ดสามบนราง ดับคักดับแน่เลยค่ะเพิ่นอันนี้เฮาบ่ได้ว่าพาดพิงช่องใดหรืออาจารย์ใหญ่ท่านใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าดับคัก แต่สูตรเฮามันชนชนอยู่ตรงนั้น แอดลงว่ามันสิเกือบว่า อ่าเพิ่นบ่ลงหลายนะคะ ของแอดลงไปเข้าบนล่างอันนั้นคือดวงล่ะค่ะบ่ได้เก่งเนาะค่ะ ก็ถือว่าเอาสูตรก็ไปตามสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ส่วนมากก็ดีบ่มากก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดตามสูตรคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สูตรก็มีเขามีหลุดคือกันกับฝันนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แนวทางสูตรก็ได้ แนวทางสูตรก็มีเขามีหลุด ว่าว่าสูตรหรือว่าว่าฝันเนาะค่ะ ไปตามสเต็ปพี่น้องไปตามสเต็ปนะคะ หลังจากที่แอดไปรับหลาน กลับมาแอดจะมาพิจารณาเบิ่งเล่าพัฒนาว่าเป็นตะลงบ่นะคะ พี่น้องทักขอหลายบัดนี้มันหลุด แอดก็เกรงใจพี่น้องเนาะค่ะเข้าหลุดยาวอีหลีเด้ค่ะพี่น้องเล่าพัฒนาเนาะ หลุดยาวจนหนาใจหายแต่ว่าแอดเปลี่ยนสูตรแล้วคันเปลี่ยนสูตรปั๊บนี่ ถ้าแอดจะเอาไปลงมันคือเฮาล่องยาเนาะค่ะ มันคือเฮาล่องมันมันบ่ดีให้มันเดินจักพักหนึ่งก่อนบ่จังซี่เนาะค่ะ มี เอฟ ซี พี่น้อง ขอมาหลายขอให้ลงโหลดว่าซั่น แอดก็คิดยากนำว่าเออถ้ามันเดินให้ก็สิไคอยู่ นะคะ มื้อนี้วันพระพร้อมเนาะค่ะหรือว่าจะเอาเป็นเลขธูปให้แอดกลับมาจากธุระ ไปจุดธูปขอปู่บ่ หลังจากที่ อัน แอดไหว้เพิ่นแล้วเนาะค่ะถวายขันบูชาต่างๆหมดแล้วเนาะค่ะ ก็เลย อ่ายังแต่จุดธูปพี่น้องนะคะยังแต่สิจุดธูปขอพี่น้องเอ่อขอปู่ปันแนวทางพี่น้องเบาไปทั่วแล้วล่ะค่ะ ขนาดบ่หนาวเด้นี่พี่น้องมื้อนี้นะคะ มื้อนี้บ่หนาวยังปั๊มเปออยู่เนาะค่ะ วันนี้วันพระเนาะค่ะวันนี้วันพระ ก็ขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ สุหมองสุบอนเฮ็ดงานไปนำพี่น้องนะคะเพราะแอดยานไปรับหลานบ่ทันเนาะค่ะ อ่าวัน อ่า มื้อนี้น้องบ่มีเรียนพักค่ะไป ถ้าจะนั่งทาหน้าเพิ่นก็จะเป็น มื้อแลงพุ่นนะคะสี่โมง น่าจังจะเลิกงานเนาะค่ะ ก็เลย อ่ามันโดนโพดเนาะค่ะพี่น้องมันโดนหลาย ก็เลยจะไปหับเอาซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามันหลายชั่วโมงพี่น้องไปแต่เลียโตนเล่าเนาะค่ะ มันหลายชั่วโมง ก็เลยต้องไปเอาซะก่อนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี่แหละค่ะรายการเมื่อวานของน้องตาเขาอยู่ที่สามหกเนาะสามมาอยู่สองครั้งพี่น้อง สามมาอยู่สองครั้งแล้วก็ ห้าไปเขาลักลอยวีพี่เนาะค่ะสำหรับหาพี่น้องนะคะ สำหรับหาไปลักลอยนะคะ แอดเห็นมันชนหลายๆแอดนั้นมันสิเบิ่นเนาะเมื่อวานกับบ่เบิ่นนะคะ สองหกไปว่าสามหกนี่แหละค่ะพี่น้องซูมือนี้มันจะเป็นไปวี่หนึ่งก็คือหนึ่งบนราง ปกติหกก็คือหกบนราง ดีตัวว่าพิเศษบ่มาเจ็ดบนรางนะคะ สายหลุดค่อนข้างจะได้เปรียบสาวนี่เด้อพี่น้องนะคะ สายหลุดหลุดเอาเนาะค่ะ แล้วก็ไปเบิ่งของแอดก่อนเนาะแอดขออนุญาตเอาใบนิดแนวทางเก่าลงก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะค่ะพี่น้องของน้องตาก็เดินดีคือกันนะคะก็ถือว่าบ่หลุดดอกค่ะพี่น้องนะคะ ของผู้หนึ่งเขาของผู้หนึ่งก็ หลุดของผู้หนึ่งหลุดผู้หนึ่งก็มาจังซี่เนาะค่ะว่าเขามีสองใบหนึ่งของแอดเองก็บ่หลายคู่หลายโตเนาะค่ะ ก็สายแคปแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งวันที่ก่อนพี่น้องจะงง อ่า อุปกรณ์เฮากับบ่ทันพร้อมดอกค่ะพี่น้องแอดฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดในเด้อนะคะเวลายังอีกหลายแต่แอดเอาให้พี่น้องเบิ่งโลดเนาะค่ะ นะคะ อ่าเปิดการมองเห็นซอยแอดนะค่ะเทียมือหนา เส้นทางยังอีกยาวไกลเนาะค่ะก็ได้แต่เพิ่งพี่น้องนี่แหละค่ะขอพี่ขอน้องเนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์สำหรับท่านที่บ้านกดติดตามกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง อ่ายามเลขมันเข้าพี่น้องจะได้เห็นเนาะค่ะ ถ้าลำพังเฮาโพสต์มันก็ปิดกันทุกช่องทางล่ะค่ะพี่น้อง อ่าบางท่านบ่เห็นหลังหวยออกเลขเฮาเข้าอ่าเพิ่นก็ด่าแอดเนาะเพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นบ่รู้เนาะค่ะบ่เป็นหยังเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็หาเพิ่นคงจะคิดว่าเฮา เฮาแก้ไขตัวเลขอีหยังจังซี่แหมค่ะจริงๆแล้วแอดบ่เคยคิดจะแก้ไขหรือว่าจะเฮ็ดธุรกรรมหมู่นั้นเลยนะคะเพิ่นบ่เห็นค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็ต้องเข้าใจว่าจังซั่นเนาะค่ะ นะคะก็ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกับทุกแนวทางเด้อค่ะ อ่าแอดว่างเด่นอยู่ที่ที่ตัวนี้เนาะค่ะ จับคู่กันได้เด้อพี่น้องสำหรับที่ หาสามบ่มีเนาะค่ะ ห้าสามหาสองแอดว่างทั้งนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง หาสามกับหนึ่งสามบ่มีก็จับประกบกันเอาคาเทียมันมาเนาะค่ะ แอดก็ได้แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามื้อนี้แนวทางเฮาจะเดินเนาะค่ะเพื่อให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะเอากะสุดท้ายก็กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะ ค่อยๆย่างไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอพึ่ง ใบบุญของพี่ของน้องเด้อจุงแอดไปน้ำแน่อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องนะคะ กดไลค์ให้แอดน้ำแน่เนาะค่ะ เปิดการมองเห็นพี่น้องก็จะได้เห็นนำเวลาแอดลงคลิปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ